เอาละฮะทุกคนนะวันนี้ก็มาอยู่กับผมรีโฟกันเช่นเคยนะฮะ วันนี้พี่ก็จะมาสอนสลับเฟซนะครับ หรือสลับ ไอ ดี Free Fire ไปยังอีกเฟซหนึ่งนะครับ อันนี้พี่ก็จะมาสอนสำหรับคนที่ยังไม่รู้เท่านั้นนะครับ สำหรับคนที่รู้แล้วก็ขออภัยด้วยนะครับ คลิปนี้พี่ทำมาเพื่อคนที่ยังไม่รู้นะครับ และต้องการจะสลับ ไอ ดี Free Fire นะครับ โอเค พร้อมแล้วก็ไปดูกันได้เลย โอเคครับ ก่อนอื่นก็ให้น้องๆกดไปที่รูปฟันเฟืองบนมุมบนขวามือนะครับ ก็แล้วก็เลื่อนลงมาครับ เลือกล็อกเอาท์นะครับ จากนั้นก็ให้น้องๆเข้ามาที่เฟซนะครับ แล้วก็เลือกออกจากระบบนะครับ ทีนี้ก็เลือกเฟซที่ต้องการจะเปลี่ยนเลยนะครับ โอเค เข้าเรียบร้อย ตอนนี้เราก็กลับมาที่ Free Fire เหมือนเดิมนะครับ ให้เลือกล็อกอินด้วย เฟซบุ๊ค อีกครั้งนะครับ อ่ะ ทีนี้ก็เป็นการเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เราก็สามารถจะสลับ ไอ ดี ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้พี่กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อไปนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ